เสียงดังกึกก้องไปทั่วพื้นที่วัดไทยวัฒนารามในช่วงค่ำของวันสุดท้ายวันแรมสิบห้าค่ำเดือนสิบสองเป็นวันสิ้นปีของชาวไตหรือชาวไทยใหญ่ ปีโหม่ฮือไตหรืองานปีใหม่ไทยใหญ่จะจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีที่วัดไทยวัฒนารามบ้านแม่ตาวหมู่ที่หนึ่งตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ในวันแรมสิบห้าค่ำเดือนสิบสองวันเดือนดับเรียกว่าวันรับเจ๋งหรือวันต้อนรับปีใหม่ที่พี่น้องชาวไทยใหญ่นำโดยนายอุดมกาวินำประธานชมรมเครือไตวัดไทยวัฒนารามและนายกิติมศักดิ์ศรีเดือนผู้ใหญ่บ้านแม่ตาวหมู่ที่หนึ่งจะนำพี่น้องชนเผ่าในเขตพื้นที่มาร่วมจัดเตรียมอาหารทำขนมข้าวหวานต่างๆไว้เฉลิมฉลอง มีการละเล่นพื้นบ้านตามวัฒนธรรมของแต่ละท้องถิ่นมีการต้อนรับปีใหม่เมื่อย่างเข้าสู่เวลาหนึ่งนาฬิกาหลังเที่ยงคืนหรือวันขึ้นหนึ่งค่ำเดือนเจ๋งซึ่งตรงกับวันปีใหม่ เช้าวันที่หนึ่งมกราคมของทุกปีพี่น้องชาวไทยใหญ่และกลุ่มชาติพันธุ์จะพร้อมใจกันประกอบพิธีทางศาสนาลองซอมโคแห้งหรือพิธีตักบาตรของแห้งถวายแด่พระสงฆ์ชาวไทยและชาวเมียนมาจำนวนหนึ่งร้อยรูป และจะจัดเตรียมอาหารขนมหวานต่างๆไปมอบให้แก่ญาติมิตรพี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงเพื่อร่วมอวยพรเนื่องในวันปีใหม่ การทำบุญเลี้ยงพระและการจัดเลี้ยงอาหารให้แก่ผู้มาร่วมงานบุญที่วัด มีการละเล่นต่างๆมากมายอย่างสนุกสนานเช่นการปีนเสาน้ำมัน การแสดงศิลปะวัฒนธรรมของแต่ละท้องถิ่นการฟ้อนไทยใหญ่หรือก้าโตเป็นการรำที่มีเอกลักษณ์มีลีลาอ่อนช้อยงดงามเข้ากับจังหวะดนตรีการไร่รำท่าสัตว์ตามตำนานในสมัยพุทธกาล ก้ากิงกราหรือรำนกกินรีเป็นการไร่รำในท่วงทีกิริยาของนกตามจังหวะดนตรีเป็นสัตว์ครึ่งนกครึ่งคนในตำนานป่าหิมพานต์ ช่วงวันที่ สี่ หรือวันที่ ห้า มกราคมของทุกปี ตามแต่ความเหมาะสม จะมีขบวนแห่หลากหลายชาติพันธุ์ น้อมเกล้าเทิดพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และเพื่อร่วมสืบสานประเพณี วัฒนธรรมชนเผ่า ในโครงการส่งเสริมกิจกรรมประเพณี วัฒนธรรมชนเผ่า เครือไต โดยกลุ่มชาติพันธุ์ พี่น้องชาวไทยใหญ่ พี่น้องชาวปะโอ กะเหรี่ยง ปะหล่อง ไทย ลาว และพม่า โรงเรียนบ้านแม่ตาว โรงเรียนบ้านห้วยม่วง ขบวนไทยใหญ่สวยงาม วัดแม่สอดหน้าด่าน ขบวนไทยใหญ่วัดสุนทรีกาวาส ขบวนไทยใหญ่บ้านท่าอาจ ขบวนชุมชนบ้านสหกรณ์ ขบวนชุมชนบ้านใหม่สามัคคี ขบวนไทยใหญ่บ้านแม่ตาว โดยจะเคลื่อนขบวนจากสนามกีฬา โรงเรียนบ้านแม่ตาว มุ่งหน้าไปยังบริเวณลานวัดไทยวัฒนาราม เพื่อร่วมจัดนิทรรศการ วิถีชีวิตชนเผ่า เพื่อให้เหล่าบรรดานักท่องเที่ยวเข้ามาร่วม ช็อป ชม ชิม อาหารชนเผ่าท้องถิ่น นิทรรศการวัฒนธรรมชนเผ่า การแสดงของชุมชน เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวไทยในพื้นที่จังหวัดตาก และสืบสานประเพณี วัฒนธรรมเครือไตให้คงอยู่ อีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ ภายในงานคือ การไหว้ครูหมอไต หรือนักปราชญ์ของชาวไทยใหญ่ โดยการไหว้จะใช้ธูปหนึ่งดอก เพื่อเป็นการรำลึกนึกถึงที่ยังคงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ความเป็นไทยใหญ่ เครือไต ให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย ตราบนานเท่านาน สนับสนุนโดย กระทรวงวัฒนธรรม กรมส่งเสริมวัฒนธรรม สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดตาก